ออกมาแล้วเอิญก็พูดเปิดใจกับปุณไปตรงๆว่านี่มึงได้ฟังเพลงที่กูร้องให้โน่หรือเปล่ากูไม่ได้เล่นๆนะกูเอาจริงแล้วมึงล่ะจะเอายังไงกูยังไม่นับว่ามึงเป็นคู่แข่งหรอกนะถ้ามึงยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองแบบนี้ปุณพอถูกพูดจี้ใจดำก็จุกจนพูดไม่ออกพอทุกอย่างที่เอิญพูดมานั้นมันถูกต้องทั้งหมดทางฝั่งโน่ที่มายืนรอเอิญอยู่คนเดียวเลยเกิดอาการหวาดกลัวผีขึ้นมาโชคยังดีที่เอิญมาช่วยพยุงเอาไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นยายหมวยได้เตลิดเปิดเปิงหนีไปไกลกว่านี้แน่ๆเอิญที่เป็นคนใจป่าอยู่แล้วเลยจัดแจงให้ปุณไปส่งโน่แทนเขาหน่อยเพราะวันนี้เขาใจดียอมต่อให้ปุณทำคะแนนนำไปก่อนละกันโธ่ลูกเอิญคนดีของแม่ระหว่างที่นั่งรอรถมารับยายหมวยที่เหนื่อยมาทั้งวันเลยนอนซบไหล่ปุณอย่างออดอ้อนปุณพยายามชวนโน่คุยตลอดแต่โน่ก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือเลยเอาแต่จะนอนลูกเดียวปุณคิดว่าที่โน่เงียบไม่ยอมคุยด้วยเป็นเพราะงอนเรื่องของเอมแน่ๆเขาเลยอยากขอโทษที่วันนี้พาเอมมาที่โรงเรียนโน่จะด่าหรือต่อว่าเขายังไงก็ได้แต่วันนี้เขาตั้งใจกลับมารับโน่ที่โรง